ครับสำหรับทั้งสองทีมก่อนลงสนามบางกอกกลาสอยู่ในอันดับที่หกครับส่วนทาง บี บี ซี ยู อยู่อันดับที่สิบหกนะครับก็อยู่ในตำแหน่งที่ บางกอกกลาสเจ้าถิ่นก็เก้าชุดเก่งนะครับ ลาย
พิเชษ สัญญาณมาอดิศักดิ์ปัดโค้งไปเสาสองจอๆเลยครับโอ้โหเป็นเป็นซิล่าบูซ่าครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ บี ซี ยู ขึ้นนำ ก็
อืมยิง
ยกมือไหว้ขอโทษแฟนเจ้าถิ่นแล้วครับ
ใช่ครับตามธรรมเนียมครับยิงประตูทีมเก่านะครับก็
ชมไม่ติด บางเอาทางเวลิลี่เฮียกแหละครับ
เจนิฟูดสมุทรสงครามตอนนี้ขึ้นนำวัวชนยูไนเต็ดไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
บอยาวอ่ะครับเบงกาโฉบแล้วโฉบแล้วดูดตรงนี้มีจังหวะตวัดแล้วก็ตีเสมอได้โอ้โหจักรวงใหญ่โตเอาไม่อยู่หนึ่งหนึ่งครับบางกอกกลาสทำได้เหมือนกัน
โอ้โหตีเสมอได้แล้วครับ อ่าแล้ว มาจากจังหวะเข้าทำแบบที่บางกอกกลาสวันนี้พยายามมาหลายต่อหลายครั้งครับคือการทิ้งยาว ทดนี่ทดเกินที่แจ้งมาตอนแรกแล้วนะครับผู้ตัดสินท้ายอยู่แล้วครับสุภชัย
ว่าส่งยังให้
ตักเข้าไปแล้ว โอ้นี่พลาดเหมือนกันครับการประกบของทาง
สุภชัยเปิดมาแล้ววาลิเฮียเป็นคนได้เฮนะครับต้องดูอาจจะมีอีกมุมกล้องหนึ่งที่ บางกอกกลาสแสงครับ
โอ้โหแล้วมันครบไปแล้วด้วยนะครับ
ดูเข้าท่าเข้าทางเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้านิรุตมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ก่อนหาครับบอลของอนาวินบ้างอนาวินหาเพื่อนช่วยแล้วเป็นเบงกาที่สอดเข้ามาช่วยลูกนี้โอ้โหสามหนึ่งโอ้เฉียบขาดจริงๆครับ
โอ้โหวันนี้คนเดียวสองประตูเลยครับแต่เคสคล้ายๆกันครับ
บอลไก่ <laughs> อ่าตรงนี้ ปั๊มได้ดีครับอ่าแต่ฟาว ธีรเทพไปทำฟาวเล่นเร็วครับ จิล่าให้พิเชษได้เอามาดูชัยณรงค์ได้ขวาแล้วทักทายแล้วโอ้โหไล่มาได้ไล่มาได้สองประตูต่อสามครับชัยณรงค์ทาทองสมบัติแรกของเขาแต่ดูนะครับที่หน้าแววตาไม่ได้ไปแสดงความดีใจอะไรเลยครับโอ้โห
โอ้โห ฉลับเปลี่ยนทางนี้ได้เรื่องแน่
มาดูสลุตะได้โอกาสที่จะหนีออกไปมากกว่านี้แล้วครับโอ้โหแล้วก็ทำได้สี่ประตูต่อสองสลุตะฮิโรโนริครับ
ได้ผลอย่างที่ทีมงานบางกอกกลาสต้องการจริงๆครับส่งซารุตะลงมาครับ โอ้แล้วดูความฉลาดเจ้าเล่ห์ในการยิงประตูลูกนี้ของเขาครับดึงจังหวะแล้วก็แปรตอนแรกมาแต่ ลูกนี้ปลิ้นหลังเท้าไปครับจังหวะซัดของชัยนรงค์ทาทอง
ก็เป็นโชว์ที่ตั้งมาให้ครับกิษณะกลั่นกลิ่นเคลียร์ ว่ามีโชคที่ถึงพีรพงษ์ได้อ่าครับ พีรพงษ์ดึงช้าทางขวาแวบไปแล้วครับหนึ่ง เป็นวสันต์เติมขึ้นมา วสันต์กดโค้งเสาสองชมมาโคงจอจอแล้วห้าประตูต่อ